วันนี้บังจะมาทำเมนูกะเพราเนื้อบดในป่าแบบง่ายๆดูนะครับ นี่ครับน่าทานมากเลย และของที่ต้องเตรียมนะครับมีน้ำซอสที่ปรุงมาจากบ้านกระเทียมพริกแล้วก็ใบกะเพราแล้วก็เนื้อบดจากบิ๊กซีอันนี้นะครับวิธีทำนะครับก่อนอื่นเราต้องก่อไฟก่อนนะครับและระหว่างรอไฟติดเนี่ยเดี๋ยวบังจะเอาพริกกับกระเทียมเนี่ยมาสับก่อนนะครับนี่ถ้าไม่สับก็ต้องเอาไปทุบให้เละนะครับอ่าวิธีการสับนะครับบังก็จะเอามีดคมๆเนี่ยซอยประมาณนี้เลยนะครับอ่าแล้วสูตรซอสที่บังใช้นะครับบังเตรียมมาจากบ้านบังใช้น้ำตาลหนึ่งช้อนชาพริกไทยป่นเล็กน้อยซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผสมทุกอย่างเสร็จแล้วก็ปิดผนึกถุงหรือจะใช้หนังยางเส้นมัดแทนก็ได้นะครับและสาเหตุที่บังใช้พริกกับกระเทียมเยอะก็เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผัดเนี่ยมันต้องหกเยอะแน่ๆเลยบังก็เลยเตรียมเยอะๆเผื่อมันหกนะครับอ่าแล้วหลังจากสับเสร็จแล้วบังก็จะใส่กระทะแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปลนไฟนิดหน่อยนะครับให้มันมีกลิ่นหอมแล้วพอกลิ่นมันเริ่มหอมเนี่ยบังขอแนะนำให้ใช้ช้อนมาคลุกแบบนี้นะครับแต่ในคลิปเนี่ยบังใช้มีดก็เพราะว่าบังลืมพกช้อนเข้าป่านะครับบังก็เลยใช้มีดแทนอ่าพอกลิ่นมาแล้วเราก็จะเอาเนื้อลงไปนะครับเนื้อที่บังใช้ก็เป็นเนื้อบดนะครับอ่าตอนผัดเนี่ยต้องเอามีดหรือว่าช้อนเนี่ยเขี่ยเขี่ยเขี่ยแทงแทงแทงมันด้วยนะครับเพื่อให้พริกกับกระเทียมเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้ออ่าสูตรนี้นะครับไม่ต้องใช้น้ำมันพืชนะครับเพราะว่าเนื้อบดยี่ห้อนี้เนี่ยมันมีมันเยอะอยู่พอสมควรครับเดี๋ยวน้ำมันมันก็จะออกมาจากเนื้อครับนี่ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเริ่มสุกนะครับส่วนใครที่ชอบมีเดียมแรก็ไม่ต้องรอให้มันสุกก็ปรุงได้เลยนะครับแต่ว่าบังต้องกินแบบสุกนะครับเพราะว่าบังแพ้กลิ่นเนื้อนี่นะครับแล้วถ้าหากว่าเราไม่เอามีดหรือว่าช้อนแทงลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับอ่าขอย้ำอีกทีนะครับจะทำกะเพราเนื้อบดเนี่ยต้องใช้ช้อนมายีหรือว่าตะหลิวมายีด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเดี๋ยวมันจะไม่สุกครับนี่แล้วไฟที่ใช้เนี่ยบังขอแนะนำให้ใช้ไฟแรงๆนะครับหรือถ้าใช้ไฟอ่อนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลานานหน่อยหลังจากบังผัดไปห้านาทีสีมันก็จะมีสีน้ำตาลแบบนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวบังจะเอาซอสลงเลยนะครับนี่วิธีการใช้ซอสนะครับบังก็จะแกะตูดมันแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ครับหรือถ้าใครจะใช้ซอสหมี่ปรุงก็ได้นะครับอันนั้นอร่อยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ใส่ซอสเสร็จก็เอาไปลนไฟนิดหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำมันเข้าไปในเนื้อนะครับอ่าตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแล้วตบท้ายนะครับบังจะเอาใบกะเพราเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็เราจะคลุกนะครับจนกว่าผักมันจะเริ่มเหี่ยวอ่านี่นะครับพอมันได้แบบนี้แล้วก็เอากะเพราใส่ได้เลยนะครับอ่าขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้ช้อนคลุกนะครับเพราะถ้าเราคั่วกระทะอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวใบกะเพรามันจะปลิวออกนะครับนี่สังเกตได้เลยนะครับว่าในคลิปเนี่ยอ่ามีหลุดออกอยู่สัก สี่ห้า ใบนะครับซึ่งมันก็เยอะมากนะครับและในขั้นตอนนี้นะครับบังก็จะผัดประมาณหนึ่งนาทีนะครับอ่าหรือเอาง่ายๆก็ดูจนกว่าผักมันจะเหี่ยวครับนี่อ่าลนไปเรื่อยๆนะครับถ้าใบกะเพราไม่สุกเดี๋ยวมันจะไม่แซ่บครับนี่นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สุกเลยนะครับเมื่อสุกแล้วก็ยกขึ้นใส่ในข้าวพร้อมทานได้เลยครับส่วนใครที่อยากรู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าบังแนะนำให้ลองทำดูนะครับส่วนตัวบังเนี่ยอร่อยมากๆ